นี่ไปศาลอุทธรณ์ก่อนมันเป็น
ไม่ได้ดำเนินคดีคือว่าแถลงข่าวเฉยๆแล้วมีผลกระทบจากกับครอบครัวผมโดยตรงเลย ใช่ครับ แล้วผมก็มาไปแจ้งความที่พื้นที่ตอนแรกผมไม่ได้คิดว่ามันจะมีคดีอะไรมารับผิดชอบจากตำรวจ
เดี๋ยวโดนละเมิดอำนาจศาล
ก็มาละเมิดไปพี่ผมถูกละเมิดส่วนตัวความเป็นอยู่ส่วนตัวของผม เนี่ยพี่ครอบครัวต้องให้เด็กสองคนรับกรรมเหรอ ต้องให้เด็กสองคนมารับกรรม ชีวิตของผมมารับผิดชอบคำนวณวิทย์หมิ่นประมาทผมอะผมไม่ได้ทำอะ เนี่ยเอาใครก็ไม่รู้มาขึ้นแล้วบอกเป็นผม ผมไม่ได้ทำอ่ะ เอาใครก็ไม่รู้ แล้วผมเปิดร้านเน็ตอ่ะผมเสียหายเด็กที่ไหนจะมาเล่นร้านร้านคอมร้านผม ใครมาเล่นร้านผม
อะไรที่เรื่องเรื่องเป็นยังไงเนี่ย